าซุ้มข่ายพี่ดอไปฮัาลายรดักกันดาวันที่18กรกฎาคีค2 2เหงี่งเศร้สาสีครับยามหกโงใบเศร้านแง่มาเอาคือมีมากอป่อยวยดี่ตาวาไตเป็นห้องไข้ดังไข้ทังง ใ่นอันนั้นเเป็นไมหน,นะสองอันถา่างหัอาไปสองก้มเสิ่งเฮือมีหบวผมสยงมากหรือหัวไว้นึเการันตนีวยเขา,มาไม่ยวเท่านีมีตับตับตบด้วนเขาอ,อันเสียงดีเนาะ กนี้ก้อนออกมาอน,นออกมาอนยใหญกันหันไม่วนนหันไม่วเสีลุกหนันลุกหักม,กม,มาออกสูงค้าพิดออไปลลายตุดตก,ก 9, 18, ันดาวันที่สิบแปดนเจปีคิดส่งเงสาวสค่ะเมื่อได้วาระพิ่ดอวค่ะมาออก,กันปีตาวาไตาอันนั้นก็วิ่งจอบนี้อันเบ้น ร้อยขับเจียนยัยมีสี่ถึงห้าปยอันนี้พอนับปิด่ลนอยเทียนี้เขาเอาตับดรอเสียมาขับเจียนยัยเจ็ดถึงเปียดลำเขาห้ำเขาเตียนว่าได้เป็นที่ร้อยเจ้าคุณตับห้าสูนหนึ่งห้าสูนสองเวียนจบมี ดีในๆก็สักกันยามไว้พี่น้องค่ะก็นึงอันยู่ดีกับเมป้อวิดีโอส่งมาในไลค์กันให้เขาไล่ผู้หันว่าเงาลาหน้าลปงตึกตีวงมนั่นตีเลยว่าาวๆแงๆติีนนพี่เดยเกากลางเขา có ăn tức ta ông phi đi xe mà tải thì có tin áo hờ mân mi dương an này dương mãi nào sức tức ta tải này sao phá vào không cả sức này biết miêu hả bì có bì tại có tải mà này bì tên là bì đọc của với cả như là สิบมันสมเอาไว้ไวสิบสองอะไรเป็นจีของคือนมินเราเข่าวมินสูงไหนวิดีโอหมาก่อนมากตอนนี้เสียนไปปั้นวิดีโอขาดด้วยไปเลยยินป้าคือมินมินขามก็โขเถียงรู้ป่ะแต่เออวัฒกรรมไมดีจะได้ยินกันกบลั่แล้วลว้สิบสองนี่อ่ำจะว่าเอากองจาก หอยสิได้ยูโรปาเสียเหรมเงินมินสูงซุงเยอะกว่ามาลิ้วลงลิ้วลงตีเหล้วไปลิ้วลงเจ็ดหวยอ่ะเออพี่น้องเขาบอกได้ว่าเฉใดเขาอยู่ดับนั่นสันในอยู่ที่ตะวันตจอบมีหมากลงลูกนื้อกาห่าวเสิยได้ถูกลิ้วลงมาเนื้อใส่พีเด็กเฉใดเขาสมัยมี่รองดูได้บอกกัน ปีดั่นเอาไปกลับในซิกมังเอาไาเดอร์เจ็ดมิกซ์ฮาวเกา่าวายสิบสองโดขงงนของหมองมันเขาตกยังเมื่อเร็วนด้ป้ออยู่ดีมันต้วยน,นี่เหมือมนป้องจู่เขาหมอตายเฮ็ดสังลาในโฮลิเป็นขึ้นติ๊กตีเลยว่าสิกกาปันหมอย่างเดียวในกาอ่ำแหลำจู่ในเขาใจ พอความมันน่สิเลยเข้ามังบางที่มีจอมมีนปีดองปันแท่ร่งไรอว่าเชียออในอว่าซึกมานนตายหนังกันเนี่ยุยกัเป็นองเตียนยื้อกันหึงน้างปีเดียวว่าเพาคำวาเด็กเรืงนลเราเซียวยอก่อนนำคำเจอไนเฮสันลายย้อนว่าจอมมีนมันถีนะ มันมีลองลือเขือกันเหมือนเขายื้อสักกานติดนำคำในเยื่อยังหรือเยือเย็นกว่ายองก็มา,ต,าตีก้นกลน่าตีจอมเม่หาศูนหนึ่งหานยสองยาวก็ลอยจากคุณในเขาอ่ำลือเขือกันปัดกูวันมังกูวันตกกูวันเมื่อนางซิมันเอ,อาเฮียงลูก่งแงนองปิง ยกปูสิจมาถียมเจเนก็อําถึงไลดีร้อยเจ้าขุ้นอําถึงไลดีหศูนย์หนึ่งฮัศูนย์สพี่เดยกเจเนก็เขาก็เฮ่ดางเสพม,มัง้งเหมือนกุ้นอี่กันกว่ายีกันมาเหมือนควายโตกพอตัวหนึง่งยันมาล่านี่ยก็โทรว่าหินยาวก็ตัหนึ่งไลที่นี่โทรมาเนี่โทรกันกว่าโทรกันมาจนกพี่นอเอออันนี้ก็หลีด,ด้วยไปตียกมี คำพ้องได้ตีหันว่ามันเย็ยนกว่าเาย้าเลยยืนสิ่งกองสิ่งมาจเจอ,อโยก,กาสตีนอเฮา,าขานอยู่ที่นั่นเนดะ้เขาลาดมาเนาี่ยจะว่าลาดลองเสียงแต่ความไปส่งวิดีโอมาคือมินมินข้ามโววมายสิบสองวันบางลงเส้นเลี้วลงเลี้วลงดีต่อว่าตายเออเฉยๆเขาสมัยไมีลองดูซุ่มตายตั้งหนำเมตั้งหลายหมอกา่าหรือ ตีน,นี้เนี่ยปีนอ่เขาา่าคุยกับเจ้าหนุ่งก็ดีแต่ถ้าเันคืดกว่านั่นเงาลายตี่จอกนีมีดังมันจะได้วางกองจะเด้วางขื่ออำนัานก็ถอยถวนพอสึ่มันอํำถอยอํำถวอ,อ,อ,อนบ่ไหน แต่เขาป้องจู่เขาคนหลังเดี่ยตีอย่างไว้ย้อนอีสังละสังว่าเป็นการต่อรองก็เป็นการลงตุนเอาเงินเอาอารมณ์วัดป้องว่ามันลงท้นนำไหนย่อเพราะตกค่ายก็หลายเหงเสียงก็ไม่ได้ปางโหลดติดขีมใายใจกันนั่นก็เฉยีเขาไล่ลงท้นนำไหนย่อติดต่อได้ติดต่อไล่ ก๋านได้จู๋เนี่ยเขาก็ไต๋หันในเสิ่ลเขาฮำดิ่ยามเนอะเว้กะอยู่เตี่ยนนี่ตั๋มดอเน่ซึ่งมาเฮาก็โฮนว่าก๋านดีเฮาข่าดีซุงรวยเจ้าขุนงายะนี่งายะนี่ทาสูนึง502ปอซุงเยวดาที่เอาไลขึ้นนั่นเต้ขานใจมาเน่มันก็ฮู้พี่น้อง มะดองมืองหลวงห้านองเคีวห้าน้ำตูห้าน้ำสันห้าต้ำคำตีมันสุมกว่าเรื่องนั้นกูเนี่ยมันยังทำอะไรึ้นสิดิเออทีเนี่ยุยก่าล้อยเจ้าคุ้น,นั่นเนี่ยมันเป็นลอยสูงเมื่อนาสิหล่างตึกคูสวนเนี่ยสิบาันเขา ยังกว่าอยู่ดีลอยเจ้าคุณเสียเอาหมากลงเปลี่ยนให้เป็นสองยืดใจจุ่มบานให้โคเขียวแล้เชียนอีกเขาคงมันเสียหลอผู้สูนทีนี้มีดอกสองต้นแต่ยอะนะฮะนี้ลอยเจ้าคุณมันเป็นลอยสูงตอดหมากก็เหนื่อมันกว่าอะไรไกลที่เตียวกว่ากว่าทุกทุ่งผู้สูนหมดพี่้องกันะไม่กันมองบานก็ย่อมเชียนอีเขาก็คาดใจเสียสืบด๊ก ทีนเนี่ยมันมีหอดอยู่ตวป้อมอ๋อยตัวเจริงก็คัดใจเสีสิบดีกว่าลงดินกันมันก็ตอนนั้นพราะว่ามันัดายหูหิงเจริตายตหเหิงเื่นสุนมาเผอะไรก็มันคื่งงาม่งดานเลยเ้ามันมีปืนยืนแนวไหว่าเจรเขาเลยหัดายหูเหิงมาเนอแต่ทีไรมาวิ่งเ่้ามี คูสุดท้ยห้าศย์หนึ่งาศูนย,ย์สอกอตะวันไทสิบก้า,มาหมแปดลยเจ้าพุดตีเป็นลองเตรียมปืนไว้หนอ่อเตียนคือผู้หัดหานเฉลี่เขาวันตั้งนา,นนานด้วในเนี่ยเขาก็เด้่ไรมาหลวอัดปนว่าผู้วันหูเฮาสิขานเฮามีนำกัดติดหลายเหลือนี่ยืย้อ,วอเวงเจ้าเมยยื้อห้าศูนย์หนึ่าศูนย์ส และยอหลอยเจ้าคดลื่นสุดมากก็อยู่ในองค์มือของฉี่ยันอยู่พี่เรียมคุปซิมไหล่กา้าคุยปีสว่าก็สกว่าอันดุนเดือเดอหลายปากโูเหียงมันปีไหนเอาไว้ปืนดีอะไรมันดีอะไรเตรียมเที่ยนในเขาดีะไ้เขียนเตรียมปีดอทั้งหลาย อีเลว่าปป็นค,คือคนหัดหานหนังกันติดต่อกันในเแียนดินเมเมืองไทยอันฮักตูกูได้เป็นเจ้าคือในมังจุง้งจุ้งยิบกองกันอันอำ่ำฮัตสูได้ติดต่อก้มหูกูได้ยิบกองกันให้พอๆสุดๆต,ตัดตูกับหลอดไรมากการันกุยปอดอย่างหนึ่งนำกัดหัดหานของเจ้าคือเป่นอ่ำอุป,ปาจุ้งยิบกองกันได้ว่าในกองผู้เดียว ย้อนไล่ให้เรเหมือนปืนถูกนีกวนมึงกินข้า,าวสารก้นมึงใจ่ก,กินอย่างายก้นมึงเอาลูกหลานก้นมึงเสียด้กว่าเหตุการณ์นันครับคนหลวงเฮามังก็เท่าก่ตายบางก็อยู่หลายบ่อขั้นเบาเบา,เาสุดๆอ่ะม,มีพ่อหลีทางด่งางแผียดนินวันมึงปีน้องเจ้าไม่สี่ป่อปีน้องได้เฮานำหล,ลานไล่ค่า แรงมึงถึงที่ว่าจักกูอางโดซึ่งในล่ยไปพี่ยันขึ้นยีย้อนสิใจมังจุ้มเขียวเหมยจือคือดุกเอ่อความนี้แหละน้ำกัดอันเขาจ่าสีเพื่อนนี้เขียวขึ้นจือขึ้นคือเด็ดทึกเขาหนังกัดอุยกานเขาหันน้ำกัดเจ้าคืออ่อนเพื่อนลุกทึกขึ้นหิมมึงเขาถึงลาบว่ามันเรื่องจึงมันเป็นเจ้าอันน่ะกุ้มชิงหวานมึงเจ็ดสิบปี รอบนันอยู่ปากก็มีพังดีโคมันตึกอะไรเป็นกูก้าเอเฉลยแลขาน้างอะไรคือคนหัดผัดปีหน้าเราคือมือสั่นไหวเฉลยเขาติดอยู่วันมาได้แน่เขาติดแต่ไต้ห้างติดแต่เขาห้างวันตั้งนต่ไต่เลยเฉลยอยู่กันไล่ขึ้นก็บอกว่าเขาก็ยืดอดะเขาก็เป็นได้ phong hổ còn lại, khâu tích lại, khâu ủ bửng phong âm còn tích đã, khâu còn giảm bớt. Chi này họ để lấy nguồn cái cái. Cá đi man ma, tài từ mương đây ăn vào đó. Mắt còn giảm xì nữa cả. Thà mà chỉ này, khâu có tài, khâu có bạc thế này nữa, không đâu mà tăng chip này. Mắt này, có đi lái kiếp sức khổng chờ đi mai phong trào phong chủ khỏi hết thì là áo hiang sức dễ viết quân nụ mẹ yêu sắc áo quý khoan xoắn cá luôn xuyên mái lái chị quý gà thêm phải đem tăng lưng nhả lưng mà quân mừng bị nó loại đã ăn khó lại dài mái phong trào phong kiểu chỉ này dọn hẳn thiết cán là mắn phổ năm đi đủ mười nàng dư lấy năm khăm năm sẵn วันตรงนำตู่เมืองหนองอยู่ก่อนนองเขียวเที่ยงหลายหลายทีเอาไว้นักปืนลุกขึ้นจงยิบก่อกางนักจิงได้เหน่งกุก่อกปืนจะได้ขึ้นละจะว่าเสียนปลายลายลายไต้ก็มีน้ำกระสือได้เฮ็ดไายแต่จ้าไต้ก็มีน้ำกระสือได้เฮ็ดเปืนปลายเขียนตีอยู่ว่าผมเคยมีเวกาเจ้าคือลุกขึ้นมาติดย่อปลา ควโหูซิมันตับนั่นตับนี้นั่าแหกองกลางมามือดีนี่มืันเป็นคนขายน้ำปลากลาตับหลงตับเยิ้ตับอามยอกรรมะกูกลางซิมไรกรรมาขางซิมไรกรรมาเฉลี่ยเขาซิมไรกุยกาสซิมใดซิมไรหนงะปีนั้นนั่นแหลซิมไรกุยิ่งดาฮเออปีนั้นฮงเลยวันน้ำกัดควรน้ำกัดเขาเลยมันปืนกันนะย้อนหางหลานเนี่ยย้อนบอกว่าควรหมีน้ำกัดพอมีน้ำกัดอยู่วงจำกัน จองใช่อนไ้เขาเยอมทักกันเลยกุยกะกผู้นพันไรบอกขึ้นว่ามีอา่าอ้อจ่าบอกขึ้นว่ามีจริงมีเสียงเหรอแต่ได้ไข่ปั่นเพื่อนว่าปุดลายนังเตี้ยนตีนังต่างนังเดก่านั่นัก่อนไครนั่นก่อนใคผักเศร้าไตีดีทันๆันเศรเทกว่าซึงนั้นเท็ดตัปีเป็นกะไรเลี้ยงเืินก็ะไรกินเกียวเือนก็ะไรตายเที่ยงกระไรซิ้ไตบาง็มากอกหันมันมีเจนการันต เออในก็มาสร้างตัวแต่ใครนี้พี่ดาวเขาค่ะฮเลโหลฮัลโหลหันกันว่าเงาลายดีเวงเกี่ยมีอันพิเกียนเลยทำกันห่าวห่าให้แห้งแจ่มไว้อันซึ่งมาเอาคือมีนวายสิบสองจะเอามาปืูลงลิวลงดอดลงตีตะ่อไปเฮียหล่ะเนี่ยเช้านี้เขามาตั้งเครื่องดนเขาดีนั่อะลรเขาก็ปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงเนี่ย อันอยู่ด้านในนี่มีดองหมักกันยินมีดองตายกันย้อนทางหลังเนี่ยเมื่อวานนี่พี่ดองไหนเมื่อกลางวันไก่หูด้วยนั่นเนี่ยมันต้วยกว่าทังซ้ายทังขวาเนี่ยมันหันลีน่ะมันพันเจียงน่ะโดนผีเดียวเขาขึ้นนี่แล้วมันหันบ่มันพันเราคือหมิ่นมากคือหมิ่นมากกัป่วยเออเนี่ยคือหมินหมินกว่าหมินมากเนี่ยพี่ดองขาเลยยินเสียงมันอยู่ในวิดีโอเลยก็ดีมาโชว์้ดีมากปี๋ดีพี่น้องค่าเลย น่าสิได้ฟังคลิปปจอนี้ในบนไอสิปีกว่าสิ่ง่เดีไล่เดีสุมเผอดีไลดุงดอันข้ำกัดีตะวะตายโดยเจ้าคุณหาสุดหนึ่งในสุดสอาสลังเอาวิดีโอเสียมาปนอเฮาะเลหันันมาส ยามหกองใบเศร้าในึ่ง้มันเอาคือมีมาปล่อยถอดีตาวตาไตป็นห้องไผ่ดังไผ่ดังห่องรอยทรายน่อันัลน,นมนเป็นรอยทรายนสองอันไผ่ดังห่อง,องปล่อยสองกัมเสียงเฮอร์มินเขาก็แฟดมากหนือเข้าไ น,นั่นซึกรวยเขามาอยู่ไว้เขานี้มีตับตะดดนเขาหันียงดีเานาอเออใน,นี่ก้อนออกมานะก้อนออกมานะอันรวยใหญ่กันหันไวนะ้อยู่ในอันหันไวนะ้อยู่สี่ลุกมันอันลูกตั้งหองมันรวยเจ้าคุนรวยเจ้านะุะเนี่ ซึ่งมันเขาอยู่เมืน,นะว่านั่งเขาข้าหลอดตื๊กน่ครับลายเราเิโมันนักเลยลูกน,นะลายเราชิบมันจังถดีปะอาปะเป็ด้าทสโตนนียอันอันอันนำลังเคลือ่อนไหวต่างมือเลยนีน่ข้อมันบ้าง มันใหญมันจันมากจัมันจะติดงมากจัเอืมอันันถึกกถดงนั้น่ายช่างเดินไปเป็นห้าปาอ็ดห้าบากสองมีัวนดาดอกางนสีเหลือ